สวัสดีค่ะ จ้า ว่าไงจ้า ฮัลโหล อ๋อ ทำงานอยู่จ้า อะไรนะ
พอดีว่ามีเรื่องจะรบกวน
มีเรื่องอะไรอ่ะ
ก็พอดีว่าออกมาเอาของแล้วเงินสดที่ตัวเนี่ยมันไม่พอว่าจะรบกวนยืมเงินหน่อยได้ไหมแอปธนาคารมันเข้าไม่ได้
เหรอ นั่นใครอ่ะ จะมายืมเงินน่ะ ใครอ่ะ
เปิดเปิดเปิด
ฮะ
เปิด
เปิ้ลเหรอ เปิ้ลเหรอ
จ้า
อ๋อ อ๋อ ใช่เปิ้ลที่เคยยืมเงินเราไปหรือเปล่า ที่เคยยืมไปแล้วยังไม่คืนใช่ไหม ต้องวางสายไปเลย